หนูโดนไอเนี่ย สันตรงเนี้ย มันตกแล้วมันก็ขอโทษนะคะ แต่ว่า มันตกอย่างนี้เลยทุกคนแล้วมันก็แบบ ตรงนี้แบบรู้สึกกระดูกจะแตกทุกคนหนูปวดเท้ามากตอนนี้ มันช้ำด้วยทุกคนมันบวมนิดนึง ทุกคนต้องเห็น <laughs> เฮ้ยมันแย่ไปปะแต่ว่า เฟรมก็ทำเนาะ <laughs> คือมันแบบมันบวมอะทุกคนเห็นไหมมันม่วงตรงเนี้ย อุ้ยเล็บน่าเกลียดมากเลยแต่ว่า <laughs> มันม่วงตรงเนี้ย แล้วแบบตอนเดินก็เจ็บมากเลย แต่ว่า แบบ ตอนมาตกแบบ มันเขียวจริงทุกคน เฟรมก็ทำ เนาะ ถ้าเฟรมทำได้หนูก็ทำได้แหละ <laughs> เออทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละแต่ว่าทุกคนวันนี้มันบวมด้วย